โอเค อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ข่าวสารใหญ่มาก ติดต่อได้ที่คุณ XVND ได้นะครับ คุณ XVND FGLG LKH KGLK
มีเฉยๆก็ได้
เขียนว่า XVND เดี๋ยวผมจะเขียนให้ท่านผู้ชม
แล้วก็เลื่อนไปเจอ
XVND นะครับ แล้วก็ ส่วนไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ท่านผู้ชมไม่ใช่ ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่จำไว้ให้ดีนะครับ คนนี้คือตัวจริงของโลกเลย นี่ครับ ตัวจริงจำหน้าไว้นะครับจำหน้าไว้เขาจำแล้วก็จำหน้าไว้นะครับ ไอ้คนอื่นไม่เกี่ยว ไอ้คนอื่นไม่เกี่ยว เนี่ยมันมีคนมาก๊อปชื่อ อันนี้ก็ตัวจริง ตัวจริงนะครับ คนไหนที่อยากติดต่อกับผม ติดต่อได้ที่ XVND แล้วคุณก็ต้องเจอกับไอตัวสีดำๆ แล้วก็ติดต่อได้ที่ผมเลย ผมเขียนง่าย หรือยากก็ตาม ผมชื่อว่า
อันจะอยู่ไป
ไทยแลนด์นะครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะครับ คนไหนที่อยากติดต่อกับผมเนี่ย คนนั้นเนี่ย คนนี้ก็สามารถทำได้ แล้วก็ อันนี้คือตัวจริง อันนี้คือตัวจริงนะครับ เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า S V J J S K S K เพื่อนเก่าของผมนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะชอบก๊อปชื่อผมเนี่ย เลิกก๊อปชื่อผมได้หรือยังเนี่ย แล้วก็ติดต่อ เฮ้ยไม่ต้องติดต่อก็ได้ ติดตามเขา ติดตามเขาอยู่แล้วติดตาม
ตอบเป็นเพื่อนเลย ตอบเป็นเพื่อนเลย
แต่ถ้าว่าเขายังไม่เชิญเป็นเพื่อนนะครับ โอเค คนนี้ไงฟาน โอเค ผมจะเชิญมันเป็นเพื่อน ไม่แน่ใจนะว่ามันจะตอบหรือเปล่า
ใครอ่ะเพื่อนชื่ออะไร
ฟาน ผมเล่น Blox Fruits นะครับ คนไทย มีแต่คนไทยไอ้คาร์ดก็ด้วย นี่แหละ ใครอยากติดตามคาร์ด ฟาน XVND หรือเรือนั้นอะอะไรวะ เรืออะไรแบบนั้นอะ
อันมองสิ
ใครอยากติดตามเจ้าคาร์ด ตามได้เลยนะครับ ถ้าคนใจอยากคุยกับผมเนี่ย คนนั้น ก็สามารถนั้นได้อะ คนนั้นสามารถติดตามช่องฟาน FF ได้ อยู่แล้วโปรโมทช่องให้